เดิม
สะกด สอเอือเสือ เสือดุ ตาจื้อมาเจอเสือดุ ตาจื้อ แก รอดูเสือจะทำอะไรแก รอเอือเรือ มา เรือมา ไม่เรือตาสีมา ตาจื้อ เจอตาสี แกจะไปเรือกะตาสี ขอเอือเขือมะเขือ เรือตาสีมีมะเขือ ตาสีพาตาจือละเสือไป ตาจือดีใจแกไป กะสีตาสี